หามุมนึงเี่ยะไรแม่หนูก็นัง่นนังแะิแกะตรงนี้เนี่งก็นั่แกะถุงตรงี้จริงๆต้องหากันปาษสุกระดาใหญ่มาลองนี่หลเยแยะเดี๋ยวต้องหามาลองหาว้ปจะเป็นแผ่นแหละที่เป็นผืนเป็นเป็นแข็งหน่อยไม่ใช่กระดาษไม่ใชระสุกระดไงไม่ไงไหนไห แหวทุบมันจะได้ไม่มไม่มไ,ไม่ติดพื้นไงแหทุบคันปลาสติกแบบได้เรียบี๋ยวมันจะมาเพราะว่าหนูหายหนูปั่นเออเดี๋ยวพวกหัวหนุ่เพวกนี้แคเนียนไม่มันแข็งไปก็อกน้ำใส่หน่อยเขียต้นหนแหละเอาแล้วเอาแกแทุบก้อนดูถังเี้กิงไปแล้วมันเด็นดใส่ขุ่น Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video รถขาวต้ทำอย่างนั้นนะ่ะไอ้หลายคนปัน่นดูกระสุนสวยขนาดนะี้มันจะมาชื่อแหลงที่ดียว,ว่ะ